สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกเหมือนยังเคยนะครับ ก็วันนี้ ก็จะมีเหรียญ เป็นเหรียญเข็มกลัดนะของสมเด็จ เป็นเหรียญสมเด็จ เดี๋ยวให้ดูนี่ เป็นเข็มกลัด ของสมเด็จโตนะพระพุฒาจารย์โตวัดระฆังนะ ก็จะเป็นเหรียญนะดูจะเป็นกระไหล จะเป็นเหรียญทองแดง ทองแดงเป็นกระไหลนะครับ กระไหลทองก็จะเป็นเหรียญมาพร้อมเข็มกลัดเลย ก็เป็นเหรียญที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 ก็เป็นเหรียญรุ่น100ปี แต่100ปีเนี่ย ก็มีจัดเยอะทั้งพระผงพระเหรียญ นี่ก็เป็นหนึ่งในที่จัดสร้างนะ น่าจะจัดสร้างมาเพื่อทำการบูรณะ โบสถ์บูรณะเอาเงินไปใช้ในปรับปรุงซ่อมแซมส่วนต่างๆของวัดระฆังนะ ก็ออกที่วัดระฆัง เผื่อพี่ๆน้องๆเห็นเหรียญแบบนี้ อยู่ในตลาด อยู่ในสนามพระก็สามารถซื้อกันได้ซื้อหากันได้ นะเล่นกันอยู่นะครับก็ลองไม่รู้จะทำส่องยังไงนะ ลองส่องดู เห็นไหม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรูป สมเด็จโต แสงเยอะเลย แล้วก็ดูข้างหลัง พอเป็นกระไหลแล้วมันจะเลื่อมนะ ดูอย่างนี้สิ นี่จะสร้างนี่2515เห็นไหม วันที่26มิถุนายน พระพุฒาจารย์โตข้างบนเขียนนะสมเด็จพระพุฒาจารย์โต โตพรหมรังสี ยกกล้องหน่อยสิ ให้เห็นเข้าไฟหน่อย นี่ครับอนุสรณ์100ปีนะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะ ติดเข็มกลัดด้วย โฟกัสไหมเนี่ยอนุสรณ์100ปีนะ นี่จัดสร้าง26มิถุนายน2515อันนี้ก็เป็นยันด้านหลัง มีความสวยเข็มกลัดเนี่ย มีหลายเข็มกลัดนะเข็มกลัดลอง search ดูในเน็ตก็มีเยอะนะเข็มกลัด ดู นี่ก็จะเป็น รูปหน้าสมเด็จโต เป็นเหรียญเล็กนะเป็นเหรียญกลมๆเล็กๆเท่ากล้อง นี่แล้วก็ตัวเข็มกลัด อันนี้เหมือนกับรูปโบเนาะเป็นเข็มกลัดเหมือนรูปโบรูปผีเสื้อเลยเนาะนี่ จะมาอย่างนี้เอาไว้ห้อย เป็นเหรียญกันเป็นเหรียญทองแดงนะเหรียญทองแดงกระไหลทอง เห็นกันไหม เป็นพิมพ์เล็ก ปี 2515แล้วก็มาให้ดูเผื่อพี่ๆน้องๆเจออยู่ในตลาด จะมีการเล่นหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เผื่อเล่นหากัน ก็มีราคาอยู่นะครับมีราคาหลักร้อยหลักพัน แล้วแต่สภาพความสวย ก็ ลองดูกัน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมเหรียญ ก็วันนี้ก็งั้นขอ ลาไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ